จากเหตุการณ์ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ เป็นข่าวลือ รวมตลอดทั้ง การโจมตีกัน ออกการขัดขวางกันมากขึ้น จากการต่อสู้หรือการดำเนินการของนักเรียนนักศึกษา แล้วก็โยงไปถึงสำนักงานทรัพย์สิน ท่านจำ ข่าวที่ผมเคยรายงานได้ไหมครับวันนี้เป็นข่าวลือแซดไปหมดก่อนหน้านี้แล้ว นั่นก็คือ ในหลวง จะโอนไม่ใช่จะฮะโอนเลยครับ ไม่ใช่สำนักงานทรัพย์สินเท่านั้น กระทรวงทบวงกรมทั้งหลาย ที่ตั้งของกระทรวงที่เคยเป็นทรัพย์สิน เป็นวังเก่า ของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระองค์ต่างๆ แล้วถูกเวนคืนมาทำเป็น ที่ทำการกระทรวงหลังจาก 2475 มีข่าว และก็เป็นเรื่องจริงก็คือ เมื่อในหลวงรัชกาลปัจจุบันขึ้นครองราชย์ได้มีการ ยึดคืนกระทรวงเหล่านี้ครับ รูปธรรมอีกที่ผมเคยบอกกับท่านแล้วคือ ที่เกิดแล้วขณะนี้คือกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมหลายแห่งครับ ล้วนแต่เป็นวังเก่า ข่าวนี้มันประสานกับข่าวขุดหมุดคณะราษฎรหาย หรืออนุสาวรีย์หลักสี่หาย หรืออนุสาวรีย์พญาพหลคือทำลายประวัติศาสตร์ลบประวัติศาสตร์ของ2475หมด ก็ทำให้คน รู้สึกได้ถ้าใครติดตามข่าวว่า พระองค์ท่าน กำลังจะล้างบางคณะราษฎร ซึ่งเป็น กลุ่มคณะ ที่ก่อตั้งระบบประชาธิปไตยประเทศไทย ตรงนี้ ไม่มีลงข่าวหนังสือพิมพ์ ที่มีลงข่าวหนังสือพิมพ์คือกระทรวงมหาดไทยถูกยึดคืนแล้ว เจ้ากระทรวงโดยนายป๊อกก็ต้องยอมก็แน่นอนฮะก็เป็นรัฐบาลภายใต้ การรัฐประหารอยู่แล้วก็เลยรีบวิ่งแจ้น ไปตั้งสำนักงาน ไปสร้าง กระทรวงใหม่ ถามว่ารัฐมนตรีเสียหายไหมไม่เสียหรอกครับได้เงินใช้อีก ก็ต้องมีงบประมาณไปสร้างกระทรวงมหาดไทยใหม่ที่เจริญนคร แต่ว่ามีลักษณะพิเศษก็คือเดิมนั้น กำหนดการว่ากระทรวงมหาดไทยจะไปหาที่อยู่ที่ กรมชลประทาน แถววัดชลประทานรังสิต ของ หลวงพ่อ ท่าน ปัญญานั่นแหละแถวนั้นแหละแต่ไปช้าจัด ปรากฏว่ามีคำสั่งเร่งจี้ตูดเลยต้องรีบไปเอาที่เจริญนครเป็นที่ราชพัสดุ ปรากฏว่าหน้าแคบครับตูดบานติดแม่น้ำก็ต้องไปครับแล้วไปค่อยไปหาทางแก้กัน ข้อเท็จจริงอย่างนี้มันถ้าใครติดตามข่าว จากรายการสุนัยทีวีเนี่ยท่านจะรู้ว่ามันมีนัยยะสำคัญทางการเมือง วันนี้มันก็มาเปิดชัดเจนครับ เปิดชัดเจนต่อไปก็คือมันมีข่าวว่า แม้กระทั่งวังสวนสุนันทา วังสวนดุสิตที่เป็นที่ตั้งของ มหาวิทยาลัย ราชภัฏสวนดุสิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาที่กรุงเทพเนี่ย ก็จะถูกยึดคืนหมดครับ ไม่ใช่ก็จะถูกแล้ว ตามความเห็นเขาว่ายึดคืนหมดแล้ว แต่เราก็เฝ้าดูว่า จะมีการย้ายมหาวิทยาลัยเมื่อไหร่ ปรากฏว่าจากการ ต่อสู้เสนอให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ตรงนี้ครับ แล้วรวมไปถึงเรื่องทรัพย์สิน ที่เป็นส่วนของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่ผมกราบเรียนท่านไปแล้วเนี่ย ปรากฏมีข่าวว่า หน่วยงานราชการในพระองค์ 904 เรื่องพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้า รับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธย ในวันที่10หนังสือนี้ลงวันที่19พฤศจิกายนนะครับ18จะบอกว่าไม่เกี่ยวกันก็ไม่ได้ คนที่ชื่นชมพระบารมีก็บอกโอ้โหพระองค์ท่าน มีพระมหากรุณาธิคุณให้ที่ดินแก่มหาวิทยาลัย สวนดุสิตมหาวิทยาลัยสวนสุนันทา แต่ทำไมเพิ่งมาให้ไม่ทราบ มาให้เอาหนังสือลงวันที่19วันที่18ก่อนหน้านี้วันหนึ่ง นักเรียนนักศึกษาคุณอานนท์ประกาศจะไปสำนักงาน ทรัพย์สินวันที่25เห็นไหมครับ18ประกาศจะไปสำนักงานทรัพย์สิน19พระราชทานให้เลย เพราะมันเป็นเรื่องที่รู้กันมานานแล้ว แล้วลองหลับตานึกภาพ หากเป็นไปตามโครงการพระราชดำริพระราชประสงค์ของพระองค์ นักศึกษา2มหาวิทยาลัยไม่ใช่น้อยนะครับต้องย้ายออกนะ เรื่องใหญ่ไหมครับเรื่องใหญ่ทำได้ไหมครับทำได้ถ้าต้องการ เอาไม่เสียมวลชนเหรอ แหมวังนี่เขาไม่ได้แคร์อะไรนะแต่วันนี้ ต้องแคร์ ที่นี่ผมไม่ได้พูดเองนะ ผมเอาความเห็นของ ฝั่ง อาจารย์สมศักดิ์มาบอก ส่วนความเห็นของ ประชาฝั่งวังนี่ชัดเจนแล้วครับตอนนี้มีข่าวลืมไปหมดแล้วว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ จดหมายฉบับนี้ เป็น ลงนามโดยนายภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ ปฏิบัติราชการแทน นะครับ ปฏิบัติราชการแทนราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงวันที่19เรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้เข้าไปรับโฉนดได้ ถ้ามองว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ก็ได้ครับ แต่ว่ามันมีหลายมุมมองนะโลกปัจจุบันนี้ อันที่หนึ่งก็คือ ทำไมประกาศเอาวันที่19หลังจากที่นักศึกษาเขาประกาศว่าจะไปชุมนุมกันที่หน้าสำนักงานทรัพย์สิน ที่ดินนี้ เป็นอย่างไรอาจารย์สมศักดิ์เขาแสดงความเห็นนี่ครับ น่าคิดนะ อาจารย์สมศักดิ์แสดงความเห็นว่าอาทิตย์นี้ในหลวงให้อธิการบดีสวนสุนันทากับสวนดุสิตเข้าเฝ้าเพื่อมอบโฉนดที่ดินให้ หมายความว่าที่ดินเดิมเป็นที่ตั้งมหาวิทยาลัยทั้งสองถูกเอาไปแน่นอนแล้ว คือมันมีข่าวลือมานานแล้วว่าเขาเอาไปแล้วครับ จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้แต่คำว่าพระราชทานให้นี่แสดงว่าเอาไปแล้วนะ เพราะเดิมมันก็เป็นของมหาลัยอยู่แล้วครับ เป็นที่ที่ ถูกเวนคืนไม่งั้นรัฐบาลจะไปใช้ได้ยังไงล่ะเอาไปตั้งเป็นมหาลัยได้ยังไง แต่พอเปลี่ยนราชการปั๊บเอาคืนไปแล้วครับ แต่ปรากฏว่า เจอเหตุการณ์ที่ว่านี้ ก็มองได้ครับอาจารย์สมศักดิ์เขาก็มองได้ว่าเป็นผลมาจากการ ที่คณะนักเรียนนักศึกษา กำหนดวันที่ 25 จะไปชุมนุมกันที่ สำนักงานทรัพย์สิน ประกาศเมื่อวันที่ 18 19 ก็เลยมีหนังสือออกมาว่าคืนให้เลยไป นะครับ นี่ก็เป็นอันหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาดูกัน จากเหตุการณ์ของคุณอานนท์เนี่ยครับ จะเห็นว่า คุณอานนท์ ก็ประกาศบอกว่าจะมี อะไรเซอร์ไพรส์ ครั้งใหญ่เลยนะครับ เรามาดูข่าวหนังสือพิมพ์บอกเซอร์ไพรส์ มาดูแนวหน้าก่อนไหมครับหรือมาดูเอาเนชั่นก่อนก็แล้วกัน เนชั่นลงข่าวคุณอานนท์ นี่ครับ ตอนนี้เนชั่นเนี่ยเปลี่ยนนโยบายไปสัก 10-20% นะครับไล่ชุดขวาจัดตกขอบของนายกนกออก ซึ่งผมยังไม่เคยมาเล่าให้ท่านฟังสักทีนะฮะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเนชั่นเปลี่ยนสีเลย จากเอียงกระเทเล่มาเป็นกลางไม่ใช่นะครับ ทุนใหญ่ยังเหมือนเดิม แต่ที่ต้องไล่ออกเพราะว่าหุ้นมันตกมาก เนชั่นเนี่ยมันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ การอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ กิจการที่แย่ลงนี่มันก็เสียที่ผู้บริหารเขาอยู่ไม่ได้ ผู้บริหารถ้ายังจะอยู่ต่อไปก็ต้องทำการแก้ไขก็เลยไล่ชุดนายกนกออกไปแล้วเอาชุดใหม่เข้ามาเนี่ย ก็เลยดีหน่อย อันนี้เป็นหลักฐานว่าดีหน่อยขึ้นมานะ เดี๋ยวจะเปรียบให้ดูว่าดีหน่อยยังไงอานนท์ ทนายอานนท์เมินคำขู่ใช้กฎหมายเข้มข้นพร้อมจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้ นี่เป็นผลมาจาก 25 ที่จะไปชุมนุมนะครับ ทนายอานนท์นำพาโพสต์เคลื่อนไหวเมินคำขู่นายกและเจ้าหน้าที่รัฐ ประกาศจะใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นทุกมาตรา พร้อมเผยจะจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้ อะไรยังไม่รู้ จะใช้25หรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่ผมหยิบมาให้ท่านดูตรงนี้เพื่อให้ท่านตามข่าวได้ทันอันที่หนึ่ง อันที่สองให้เห็นสีสัน ของหนังสือพิมพ์โดยเฉพาะหนังสือพิมพ์หัวเหลือง ที่กำลังจ้องทำลายขบวนการนักเรียนนักศึกษาเต็มที่แล้ว เรียกว่าได้รับคำสั่งแล้ว ตามความประสงค์ของใครบางคน นี่คือสถานการณ์ใหม่ที่เห็นชัดว่า กระบวนการ จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นมีแนวโน้ม อะไรครับผมไม่บอกว่าจะมีแนวโน้มรัฐประหารและจะปราบปรามอย่างหนักนะผมไม่บอกนะ แต่ที่ต้องพูดตรงนี้เพื่อให้ดูทีละสเต็ปทีละก้าวทีละก้าว คือการทำลายแกนนำของ นักเรียนนักศึกษานี่กำลังสื่อรับงานแล้วครับ ตอนนี้สื่อหัวเหลืองรับงานทำลายแล้ว ก็แสดงว่าประสานกันกับ เผด็จการสามปทรราชแล้ว ประสานกับ กำหนดการต่างๆแล้วนะครับ คุณอานนท์เขาก็บอกเป็นปกติ และฟังดูก็มีเหตุผล นะครับนี่คือหนังสือพิมพ์เนชั่นเขาก็ลงเป็นอดีตเหลืองเนี่ยนะเอาดูอีกอันหนึ่ง คุณอานนท์บอกว่า ราษฎรเขาไม่ดิ้นไปตามพวกคุณหรอกนี่คือเนื้อจริงนะที่คุณอานนท์เขียนใน Facebook ราษฎรเขาไม่ดิ้นไปตามพวกคุณหรอกครับ ความรุนแรงทั้งทางกฎหมายแก๊สน้ำตาและกระสุนจะถูกตอบโต้ด้วยข้อมูลข้อเท็จจริง ที่ขนาดสุนัขรับใช้ยังอาจอายแทนนายของมัน เตรียมพบกับบิ๊กเซอร์ไพรส์ได้เร็วๆนี้ ขอบพระคุณนะฮะที่คุณอานนท์โพสต์มาอย่างนี้ ผมบอกท่านแล้วว่าการต่อสู้กับเผด็จการนี่ เห็นเผด็จการแก้ผ้าอย่าไปบ้าตามนะครับ คุณอานนท์รู้ว่าเขากำลังจะสร้างสถานการณ์แล้วจะสร้างสถานการณ์ เพื่อที่จะ ให้เกิดความรุนแรงแล้วเขาจะจัดการใช้อำนาจเด็ดขาดแล้ว แต่เขาก็ยังสู้ ปรากฏว่าหนังสือพิมพ์ เดี๋ยวนะมติชนก็ลงดีครับ อานนท์ลั่นราษฎรไม่ดิ้นตาม นี่เขาลงตามตรงนะ เนชั่นมติชนลงเหมือนกันลงตามเนื้อข่าว อานนท์ลั่นราษฎรไม่ดิ้นตาม เราจะโต้ด้วยข้อเท็จจริง จ่อบิ๊กเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้ นี่ข่าวเมื่อวันที่ 21 นะครับให้ท่านดูหน่อยจะได้ตามสถานการณ์ทัน เมื่อวันที่ 21 อานนท์นำพาทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนหนึ่งในแกนนำคณะราษฎรโพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊กตอบโต้ความเห็นของตำรวจ ประกาศยกระดับ ใช้ทุกมาตรการทางกฎหมายจัดการชุมนุมของคณะราษฎรโดยระบุว่าราษฎรเขาไม่ดิ้นไปตามพวกคุณหรอกครับความรุนแรงทั้งกฎหมายแก๊สน้ำตาและกระสุนจะถูกตอบโต้ด้วยข้อมูล ข้อเท็จจริงที่ขนาดสุนัขรับใช้ยังอาจอายแทนนายของมัน เตรียมพบกับบิ๊กเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้ นายอานนท์โพสต์ข้อความต่อว่าระบุว่าปี 2553 ก็ประยุทธ์ประวิตรอนุพงษ์นี่แหละที่สลายการชุมนุม ทำให้เสื้อแดงตายเป็นร้อยศพมาปีนี้คนกลุ่มนี้กำลังจะเดินไปทางนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ง่ายหรอกบอกเลยคนรุ่นใหม่มา เขาเอาแน่คนเสื้อแดง มาเอาคืน นี่เขาไม่ได้บอกว่าจะมีข่าวว่าจะจัด คณะสไนเปอร์มานะ สุนัยบอกกับท่านเองว่ามันมีข่าว ลือมาแล้วเราเชื่อว่าเป็นข่าวลือคือจะมีการจัดคณะสไนเปอร์ อาจจะมาจัดการกันวันที่ 25 นี้ที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ แต่ว่าอาจจะเป็นข่าวลือที่ทำให้กลัวแต่เขาไม่กลัวคุณอานนท์บอกว่าเขารู้นะว่าปี 53 คุณทำอะไรเห็นหรือยังครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกกับท่านเรื่องข่าวลือ แล้วนี่ก็คือ Facebook คุณอานนท์ที่เป็นเนื้อความอย่างนี้ เขาตอบโต้คุณประยุทธ์ที่บอกจะยกระดับอย่างนั้นอย่างนี้เขาบอกเขาไม่กลัว และเขาก็รู้นะว่าปี 53 คุณทำอะไร ปรากฏว่า มาดูหนังสือพิมพ์ ฉบับหัวเหลืองสิครับและอีกหลายฉบับก็ลงอย่างนี้ครับ ไทยโพสต์ก็ลง บอกนี่นะดูเอาแนวหน้าครับ อันนี้ผมเอามาให้ท่านดูให้เห็นว่าตอนนี้สื่อเขารับงานกันแล้วนะครับ สื่อเขารับงานสร้างกระแสแล้ว คือจะสร้างกระแสให้รุนแรงพยายามจะโยนบาปไปให้กับกลุ่มนักเรียนนักศึกษา โดยแนวหน้าพาดหัวบอกว่าเหิมหนัก เห็นหรือยังฮะนี่แหละนี่แหละนี่ไอ้พิษร้ายของไอ้สื่อเหลืองแหละ เหิมหนักอานนท์ไม่กลัวทุกอย่าง พล่ามใช้คำว่าพล่ามนะ เห็นไหมซึ่งมติชนก็ไม่ได้ลงเนชั่นไม่ได้ลง ไอ้หัวเหลืองแนวหน้าบอกพล่ามเตรียมพบกับบิ๊กเซอร์ไพรส์ได้เร็วๆนี้แต่เนื้อความเหมือนกัน ใช้คำว่าพล่ามเลยใส่ร้ายนะฮะ ท่านเห็นหรือยังครับว่านี่คือ กระบวนการที่จะทำลายและเขาเริ่มทำลายความชอบธรรมของนักเรียนนักศึกษา ประกาศยกระดับกฎหมายมึงจะไปยกทำไมแล้วมึงก็ไม่ได้เคยผ่อนคลายเขาอยู่แล้ว ส่วนมาตรา 112 ที่ไม่ใช้เนี่ยมันเป็นเรื่องอื่นมันเป็นเหตุอื่น และไอ้ที่จับเขาไม่ได้หยุดได้หย่อนเนี่ย ไม่ใช่หรือ นะครับ ดังนั้นวันนี้ สถานการณ์ตรงนี้แหละครับ มันกำลังจะนำไปสู่เหตุการณ์อื่นๆปรากฏว่าในหลวงก็เสด็จ ไม่ กำหนดการ ถี่ยิบนะครับ นี่คือ เสด็จ จากบางแคเสร็จปั๊บ วันที่18ก็เห็นไหมไปนครปฐม อ้าว ก็แน่นอนฮะมีกิจกรรมได้ไปวางศิลาฤกษ์ ปรากฏว่า วันนี้ วันนี้ ไปอยุธยาครับหนังสือพิมพ์ยังลงไม่ทันอย่างที่ผมบอกท่านนี่เห็นไหมเนชั่นลงไม่ทันเลยบอก เย็นนี้เลยครับ แล้ววันที่25ในขณะที่นักเรียนนักศึกษาจะไปชุมนุมกันที่ สำนักงานทรัพย์สิน ก็จัดงานพิเศษ จะเสด็จสวนลุมพินีครับ สวนลุมพินีก็คือที่ชุมนุมของพวกเสื้อเหลืองมาหลายรอบแล้วแล้วมันหลอมแหลม พระองค์ท่านก็จะเสด็จไปที่นั่น ดังนั้น แน่นอนฮะเชื่อขนมกินได้ก็จะมี ปรากฏการณ์ เดินเยี่ยมประชาชนเป็นกันเองกับประชาชนเห็นไหมฮะ จะเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะ ทั้งหมดนี้คือ สถานการณ์ที่กำลังจะ คุกรุ่น นี่คือกำลังจะไล่ให้เด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ย จนแต้ม เอาสื่อมวลชนเล่นงาน ใส่ไข่ตีไข่ พูดก็หาว่าพร่าม นะฮะ แล้วก็จะมีข่าวอื่นๆตามมาอีกเขาก็เตรียมรับโดยไม่ให้เกิดความรุนแรง เขาก็จะระมัดระวังแต่จะให้เขาอยู่เฉยไม่ได้ แล้ววันนี้ผมถามหน่อย ราชสำนักเนี่ยจะมาแข่งอะไรกับเด็ก ท่านจะได้คะแนนหรือครับ คนที่คิดยุทธศาสตร์ราชสำนักเนี่ย มีแต่จะ พังกับพังนะครับ แน่นอนเด็กเขาหยุดไม่ได้หรอกครับไม่ใช่ผมไปเชียร์เด็ก แต่วันนี้คุณมีปืนคุณมีคุกตารางคุณมีตำรวจคุณมีทหาร คุณมีสื่อมวลชนอยู่ในมือคุณมีโทรทัศน์ทุกอย่าง กำลังลุมกินโต๊ะเด็กแล้ว แต่แน่นอนฮะสื่อที่ดีเขาก็มี สื่อต่างประเทศเขาก็จับตา ก็เกิดการถ่วงดุลกันมันก็เล่นได้ไม่ใช่ได้เล่นฝ่ายเดียวได้ เด็กเขาก็ต้องสู้อย่างสันติวิธี เขานัดกันอีกครับ พรุ่งนี้ไปอีกแล้วครับวันอาทิตย์ แล้วไปดูสิครับเขาชุมนุมที่ไหนครับเนี่ย22 พฤศจิกาถนนอักษะเวทีปราศัยนิทรรศการงานเฟสติวัล ที่ถนนอักษะ ถนนอักษะนี่ใกล้อะไรครับ ใกล้วังทวีวัฒนา เห็นไหมครับ ผมบอกว่าวันนี้ถ้าประยุทธ์ลาออกเสีย อย่างที่พลโทภราดรท่านบอกไว้ นายประยุทธ์ ให้มียางอายหน่อย เพราะนายประยุทธ์ยิ่งอยู่ยาวแล้วก็จะยิ่งปราบมันก็ไต่บันไดขึ้นไปเรื่อยและใครเจ็บครับ ประชาชนกับพระมหากษัตริย์เจ็บ ประยุทธ์ก็พังได้เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าจะลงตกบันไดแบบไหน ดังนั้นสถานการณ์อย่างนี้ไม่มีทางออกแล้ว ในหลวงท่านพระองค์ท่านก็แน่นอนฮะ ถ้าใครรู้ ติดตามสถานการณ์ของท่าน ก็จะเห็นว่า ท่านก็ดำเนินการ แบบที่เราประเมินสถานการณ์ได้ว่าตัวแสดงนี้หยุดยากเหมือนกัน เพราะเมื่อ ทรงพิโรธแล้วอะไรก็ยั้งไม่อยู่นี่เรารู้ประวัติมานานแล้ว แล้ววันนี้ มาถึงจุดสำคัญ ถ้า ยังใช้ ถ้าไม่มีการ ถ่วงดุลหรือว่าไม่มีใครยับยั้งชั่งใจได้สถานการณ์มันจะออกมาแบบนี้แหละครับ อนาคตไม่รู้แล้วจะไปแบบไหน เรามาดูสถานการณ์นะครับขณะนี้ มีการแจ้งความแล้วครับ มีการแจ้งความ เป็นไปตามที่นายประยุทธ์บอกแล้ว แต่ว่า นายประยุทธ์สั่งการหรือเปล่าไม่มีใครรู้แล้วครับเพราะเรื่องอย่างนี้เป็นที่รู้กันว่าเกิดขึ้นได้ นั่นคือมีการแจ้งความดำเนินคดี นะครับกับน้องลุงแล้ว ในเรื่อง112ครับนี่ครับ ไอ้เจ้าดีนิติพงศ์ อย่างที่ผมว่านั่นแหละ เห็นไหมฮะ ถ้าจะบอกว่า อันนี้ในหลวงไม่เกี่ยว ประยุทธ์ไม่เกี่ยว ก็ประยุทธ์ไม่เกี่ยวได้ยังไงประยุทธ์บอกว่าจะเอาทุกจะยกระดับทุกเอาทุกมาตราเลย แล้วไอ้เจ้าดีนิติพงศ์ก็บอกว่าตักบาตรอย่าถามพระ แจ้ง112ไม่ต้องถามกษัตริย์ ถ้าในหลวงท่านไม่ประสงค์จะให้เกิด พระองค์ท่านเพียงมีพระราชดำรัสว่า ขอให้หยุดนะไม่ต้องแจ้งความ และพระองค์ก็ไม่ต้องพระองค์ก็จะหยุดโปรแกรมต่างๆที่จะเสด็จไปที่นั่นเสด็จไปที่นี่ไม่หยุดไม่หย่อนนี่นะ ทุกอย่างก็หยุดครับ ดังนั้นวันนี้จึงเห็นได้ว่าทิศทางของวิกฤตของประเทศมันพุ่งไปสู่ข้างหน้าตลอดเลย รถสองขบวนใหญ่จะชนกันเมื่อไหร่ไม่รู้ รถวังก็ไม่หยุด รถประชาชนเขาก็ไม่หยุดเขาก็ต่างคนต่างวิ่ง ดังนั้นถนนก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็มีโอกาสที่จะชนกันอย่างแน่นอนแล้ว ถ้าจะบอกงั้นเด็กหยุดสิเอ๊ะ วันนี้แค่พูดว่าให้เด็กหยุดวังไม่ต้องหยุด แค่เด็กกับวังมาจับคู่กันนี่ก็แย่แล้วครับ แต่วันนี้ภาพการเมืองของไทยเนี่ยมันกลายเป็นอย่างนี้แล้วครับ นี่คือยุทธศาสตร์ของราชสำนักที่ กำหนดขึ้นเราไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่า ยุทธศาสตร์นี้เป็นยุทธศาสตร์ของกลุ่ม ที่ผมเคยบอกกับท่านว่าใครเป็นศูนย์ยุทธศาสตร์ตรงนี้ ก็เห็นแล้วนะครับ